สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีงานเพลงดีๆ ซึ้งๆ มาฝากอีกแล้วนะครับ ชื่อเพลงว่าจะทำหน้าที่สามีให้ดีที่สุด งานเพลงซึ้งๆ คำร้องทำนองเอกพงษ์วงโชติ ลองมาฟังเนื้อหาสาระกันดูนะครับ ลำบากแค่ไหน กว่าจะได้เธอมาเป็นแฟน ต้องทำคะแนน กลัวจะถูกแบนออกนอกหัวใจ จีบมาหลายปี กว่าคนดีจะเห็นใจชาย คู่แข่งก็มีมากมาย หล่อรวยยังพายหัวใจคนดี ลำบากยากเข็ญ กว่าจะได้มาเป็นแฟนกัน มอบความสัมพันธ์ รักสองเรานั้น มั่นคงสุขี จะซื่อสัตย์ต่อเธอ ไม่เผลอทำเรื่องบัดสี จะเป็นสามีที่ดี ป้องใจดวงนี้ให้ดีที่สุด จะยืนข้างเธอ จนกว่าหมดลมหายใจ รักเธอคนเดียวรู้ไหม สี่ห้องใจไม่ให้สะดุด จะคอยดูแลเป็นกุญแจเฝ้าแม่ไม่หลุด อยู่ข้างเธอไม่มีวันหยุด ไม่ให้ชำรุดหัวใจสองเรา ลำบากยากแสน จะควงแขนเธอเดินเคียงกาย เฝ้าโอบกอดไว้ ยามป่วยไข้ผ้าเช็ดกายเบาๆ จะคอยปลอบเธอ ยามเจอปัญหารุมเร้า ขอเป็นเครื่องบทความเหงา จะดูแลเจ้าให้ดีที่สุด ย้อนตรงท่อนจะยืนข้างเธอ จนกว่าหมดลมหายใจ โอเค ชื่นชอบก็ทักมานะครับ ขอบคุณครับ